เที่ยวไทยไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีครับคลองยวนชวนรักที่เลี้ยงปลาคาร์ฟในบ่อบำบัดน้ำเสียสวยเหมือนกับคลองชองเกชูครับภาสาร สถาปัตยกรรมสุดล้ำอย่างกับหลุดมาจากหนังไซไฟจุดชมต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาลูกชิ้นปลากายที่อร่อยที่สุดในประเทศและค่าน้ำประปาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยจังหวัดนครสวรรค์ Joy's Day วันนี้ครับเทปพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองสี่แควครับผมจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานี่เองครับนครสวรรค์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเพราะว่าสวยมากๆเลยคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเทปอยู่ที่หอชมเมืองนครสวรรค์ครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเห็นวิวทิวทัศน์360 องศาเลยและวันนี้บอกได้เลยว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวที่นครสวรรค์ครับไปลุยกันครับ ชั้น 9 แล้วแล้วก็จะชั้น 10 แล้วเราจะเห็นวิวนครสวรรค์แล้ว <laughs> ผมหัวเราะอยู่คนเดียวเลยนะอันแน่ เฮ้ยทุกคน สวยมาก คือตรงนี้คือเห็นวิวเมืองนครสวรรค์แบบ360 องศาเลยทุกคน เห็นหมดเลยอะแล้วนี่ฝั่งในเมืองเนี่ยแล้วเห็นสะพานนู่น เดชาติวงศ์แล้วก็นู่น ปราสาทอยู่ตรงนู้นน่ะแดงๆนั่นเห็นปะ เห็นเลยครับ เห็นวิวแบบไกลมากๆเลยอะ ตรงนู้นก็จะเห็นเป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำปิงกับวังนะครับ มาบรรจบกันจากพิษณุโลก นี่ตรงนี้เลยใช่ฮะตรงนี้แหละ เห็นไหมเห็นสายแม่น้ำปะ เป็นแม่น้ำปิงกับวังที่มาบรรจบกันนะครับจากพิษณุโลกเลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะไหลมาเรื่อยๆไหลมาทางนี้ไหลมาทางนี้ ได้ไหมน่าจะได้นะโอเคได้นี่เห็นวัดด้วยเห็นไหมเห็นวิววัดแบบสวยที่สุดเลยอะคุณแม่ก้มหัวนิดนึงอันแหลกสุดยอดเลยคุณแม่ครับ แล้วก็จะมาจบกันตรงในเมืองเหมือนเดิมตรงนี้ ปิงวังยมนาคของเราจุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา หอชมเมืองนครสวรรค์เป็นจุดชมวิวที่ก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อให้ชมวิวเมืองโดยเฉพาะครับจะสามารถมองเห็นได้ทั้งเมืองเลยมีความสูงอยู่ที่32 เมตรโดยภายในจะมีด้วยกันทั้งหมด10 ชั้นและจุดชมวิวจะอยู่ที่ชั้น 10 นี่เองครับผม เราจะสามารถมองเห็นได้รอบ 360 องศาเลย และยังเห็นไปได้ไกลกว่า 10 กิโลเมตรครับ โดยทางทิศตะวันออกนั้นจะมองเห็นทั้งเขากบ และบึงบรเพชร ส่วนทางทิศใต้ก็จะเห็นอุทยานสวรรค์ ต้นน้ำเจ้าพระยา สะพานเดชาติวงศ์ วัดเขาจอมคีรีนาคพรต และยังมีกล้องส่องทางไกลเอาไว้บริการอีกด้วยครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเทปอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครสวรรค์ครับวันนี้ครับเทปจะมาหาคำตอบกันว่า จริงหรือไม่ที่จังหวัดนครสวรรค์ใช้น้ำประปาถูกที่สุดในประเทศไทยครับ ไปหาคำตอบกันครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านนายกนะครับขออนุญาตสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยท่านนายก แต่วันนี้ที่ผมมาหาท่านในวันนี้ผม มีเรื่องที่แบบสนใจมากๆอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้น้ำประปาของคนในจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านครับเพราะว่าได้ยินมาว่าที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับใช้น้ำประปาถูกที่สุดในประเทศไทย
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไงครับท่านครับ
สาเหตุเนี่ยที่เราสามารถผลิตประปาได้ถูกอะเนาะเราใช้น้ำดิบจากแม่น้ำปิง
แม่น้ำสายหลักเลยของนครสวรรค์
เรามีน้ำดิบตลอดไง
ครับ
เราไม่ต้องไปเสียค่าน้ำดิบไงมันเลยถูกหลายๆเมืองใหญ่ๆเนี่ยอย่างโคราชต้องซื้อน้ำดิบมาจากลำปะคองเขาต้องเสียค่าอัตราน้ำดิบด้วยไงแต่ของ
เขาต้องซื้อมาก่อน แล้วก็มาจัดการอีกทีนึงแต่เราดึงน้ำมาใช้ได้เลย
เราไม่ต้องเสีย นะครับ เราดึงน้ำจากแม่น้ำมาแล้วมาผลิตเลยเราเริ่มต้นตั้งแต่1ถึง20 คิวเนี่ยเราคุณเสียแค่5 บาท 5 บาทต่อ1คิว
อ๋อ1คิวแรกจนถึง20คิวเนี่ยคุณจะเสียแค่
1,000 ลิตรเนี่ย แค่5 บาทใช่ 1ต่อ1คิว
5 บาทต่อ1 คิว ครับ
ในภูมิภาคเนี่ยถ้าจะเริ่มประมาณ10 บาท ประมาณ2เท่าตัวของเราส่วน ราคาตั้งแต่ประมาณ21ถึง50คิวเนี่ยเราจะเก็บประมาณ7.50 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นภูมิภาคเก็บที่21 บาทประมาณ3เท่าตัว
งั้นแปลว่าข้อมูลที่ผมหามาคือจังหวัดนครสวรรค์ใช้น้ำประปาถูกที่สุดในประเทศ
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องจริงถูกไหมท่าน
เรื่องจริงครับเราเป็นประปาดื่มได้ในส่วนนี้
เป็นประปาดื่มได้
ใช่ฮะเราประปาดื่มได้
จริงป่ะครับท่าน
จริงฮะจริง
ท่านครับอีกหนึ่งคำถามที่ผมสงสัยครับได้ยินมาว่าเลี้ยงปลาคราฟในบ่อบำบัดน้ำเสียครับจริงไหมครับท่าน
มันไม่ใช่บ่อบำบัดน้ำเสียคืออย่างนี้เราผลิตปรับปรุงคุณภาพน้ำเนี่ย
ครับ
น้ำที่ใช้กันดำปิดปีที่เราเนี่ยเราเอาไปบำบัดเสร็จแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราบำบัดน้ำแล้วเนี่ยจะเอาน้ำไป reuse ยังไงให้มันเป็นประโยชน์เราก็เลยเอามาเติมที่อุทยานสวรรค์ที่เป็นสวนสาธารณะใหญ่ของเรา
ครับ
เราก็เอาน้ำที่บำบัดแล้วมาเติมไอ้น้ำที่เราบำบัดแล้วเนี่ย สามารถเลี้ยงปลาได้
สามารถเลี้ยงปลาได้
เราก็เลยเอาปลาคาร์ฟเนี่ยไปปล่อย หลังจากนั้นเนี่ยคนก็มาดูแล้วก็สนใจมาก ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยตอนนี้คนมาดูมาเที่ยวกันตอนเย็นๆเยอะมากเลย
ที่มันท้าทายคืออะไรครับคุณผู้ชมเพราะผมรู้สึกว่าคือ
น้ำสกปรก
น้ำสกปรกใช่ไหมครับแล้วท่านดันเลือกเป็นปลาคาร์ฟอ่ะซึ่งจริงๆแล้วปลาคาร์ฟเขามีความ sensitive กับน้ำมากๆเลยครับคือถ้าเป็นปลานงปลานิลมันอาจจะไม่ได้ว้าวอะแต่พอมันเป็นปลาคาร์ฟเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่
น้ำมันต้องดีมากๆเลยครับท่าน
เราน้ำได้มาตรฐานนะบำบัดแล้วได้มาตรฐานสามารถเลี้ยงปลาได้เลย
มาตรฐานเลย ดื่มได้ด้วยอ่ะเจ๋งมากเลย ขอบคุณท่านนายกมากๆเลยครับผมสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
สถานที่แห่งนี้คือสถานที่บำบัดน้ำเสียใช่ครับฟังไม่ผิดครับเป็นพื้นที่รับน้ำจากระบบบำบัดน้ำเสียในครัวเรือนและโรงงานอุตสาหกรรมก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติโดยทางเทศบาลนครนครสวรรค์สร้างขึ้นเพื่อชวนให้ประชาชนร่วมกันเห็นถึงความสำคัญและร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติครับแต่กว่าจะมาเป็นน้ำที่ใสสะอาดแบบนี้ต้องผ่านกระบวนการบำบัดที่มีขั้นตอนบำบัดดังนี้ครับ ท่านดรสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับน้องเทป
ผมเทปนะครับผมพิธีกรจากรายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางครับท่าน
อ๋อยินดีครับ
พอดีเมื่อกี้ผมเพิ่งไปเดินที่คลองยวนมาแล้วก็เห็นว่ามันมีปลาคาร์ฟเลี้ยงอยู่ในนั้นด้วย
ปะครับ ครับผม
เลยสงสัยว่า ท่านมีวิธีการจัดการกับระบบน้ำยังไงครับถึงทำให้แบบค่าของน้ำเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟได้ครับท่านครับ
ครับภาพรวมน้ำเสียเนี่ยเราจะรวบรวมมาจากชุมชนก็จะเป็นน้ำจากกิจกรรมต่างๆนะครับจากนั้นก็จะมีท่อรวบรวมมาเราจะมีทั้งหมด5ขั้นตอน
ครับ อ๋ออย่างนี้ได้ไหมครับท่าน
ครับ
ไหนๆผมก็มาที่โรงบำบัดน้ำเสียของท่านแล้วขออนุญาตให้ท่านพาเดินชมหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ยินดีเลยครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ
ได้ครับท่านครับ ได้ครับผมข้างในครับ
ขอบคุณครับ ครับในจุดนี้นะครับน้องเทปจะเห็นว่าจะเป็นขั้นตอนที่1นะครับ
ครับผม
ซึ่งมีความสำคัญมากคือเราจะทำการแยกขยะ
ด่านที่1นะครับจะเป็นการคัดแยกขยะทั้งชิ้นใหญ่และเล็กขอบอกเลยว่าเห็นทั้งขวดพลาสติกและเศษใบไม้มากมายเลยนับว่าเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เลยครับ
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับคือเราจะแยกกรวดทรายออกจากน้ำ
ครับ
ซึ่งขั้นตอนที่1เนี่ยเราแยกสารแขวนลอยออกใช่ไหมครับก็คือพวกขยะที่ลอยผิวหน้า
ครับ
ตรงนี้เราก็จะแยกพวกกรวดทรายซึ่งจมอยู่ใต้น้ำ
มาต่อกันในด่านที่ 2 คือการคัดแยกกรวดทราย คล้ายการกวนให้ตกตะกอนนอนก้น ปล่อยให้น้ำดีไหลลอยไป เข้าสู่ขั้นตอนของด่านที่ 3 ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของขั้นตอนที่3 นะครับซึ่งขั้นตอนนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าขั้นตอนที่1เราแยกตัวขยะมาแล้ว
ครับผม ครับ
ขั้นตอนที่2เราก็แยกกรวดทรายแล้วตรงนี้เราจะแยกในส่วนของ
กรวดทรายเรียบร้อย
จุลินทรีย์
ซึ่งมาในด่านนี้จะเป็นบ่อบำบัดทางชีวภาพ เราจะเห็นน้ำผุดจากการเติมออกซิเจน และจุลินทรีย์ลงไปกินเหล่าสารอินทรีย์ที่ทำให้เกิดน้ำเสีย เมื่อจุลินทรีย์อิ่มหนำแล้วจะทำให้ตัวหนักและจมสู่เบื้องล่าง เหลือออกมาแต่น้ำใสสะอาดครับทุกคน
ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในส่วนของขั้นตอนที่4นะครับ
ครับผม
ขั้นตอนที่4เนี่ยก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่กับในน้ำนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสต่างๆพวกสารโคลิฟอร์ม
ครับ
ซึ่งสารเหล่านี้ถ้ามันเข้าไปอยู่ในระบบลำไส้ของมนุษย์เนี่ยก็จะทำให้เป็นอุจจาระร่วงได้ คือจะเป็นโรคอหิวาต่างๆพวกนี้
อืม ครับ
พอเราเติมสารคลอรีนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสารคลอรีนชนิดผงชนิดน้ำ
ครับ
ซึ่งชนิดน้ำเนี่ยเราจะมีค่าความเข้มข้นที่ 0.1 คือปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิต
ครับ และในด่านที่ 4 เมื่อน้ำใสแล้วก็ต้องไม่ลืมเติมคลอรีนฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยจะปล่อยน้ำให้ไหลไปตามทางซิกแซก ทดลองเลี้ยงปลาก็พบว่าปลาสามารถอยู่ได้ รู้เลยว่าน้ำสะอาดขึ้นแล้วจริงๆครับ
ในส่วนนี้เราก็เข้ามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่5นะครับซึ่งเป็นการจัดการกับกำจัดตะกอน
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ครับผม ครับ และในด่านสุดท้ายครับ ด่านที่ 5 น้ำที่ได้ออกมาจะไม่ใสแจ๋วเหมือนน้ำในสระแต่ก็เป็นไปตามลักษณะทางธรรมชาติของน้ำที่ดี ทั้งค่า BOD อยู่ที่ 9.0 ซึ่งต้องมีค่าน้อยกว่า 20 ค่าความเป็นกรดด่าง ค่าฟอสฟอรัส ค่า COD และอีกหลายเกณฑ์วัดล้วนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งจะต้องมีทีมวิจัยคอยปรับปรุงคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าน้ำสะอาดแน่นอนครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดรมากๆเลยครับ
ยินดีครับ
ครับผมสำหรับข้อมูลดีๆในการจัดการระบบน้ำของทางที่นครสวรรค์
ครับน้องเพชร ครับ จัดการ ครับเดี๋ยวเดินมาเหนื่อยๆเดี๋ยวทานน้ำสะอาดๆจากทางเทศบาลครับอันนี้จะเป็นน้ำของเราครับ
อย่างนี้ อ๋อน้ำสะอาดสะอาด โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับท่านครับน้ำประปาน้ำประปา
ครับ ครับ
ประปาดื่มได้เหรอครับ
ดื่มได้ครับลองทานได้เลย
ที่ท่านนายกบอกป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้เลย
อ๋อ
ครับเดี๋ยวลองดื่ม
นี่เลยนี่เป็นไงล่ะ
พร้อมกัน ครับ
หันโลโก้ออกด้วยเหมือนรู้ตำแหน่ง
ครับครับ ครับ ครับ
โอ้รสชาติดีด้วย
ครับ
อีกสักหนึ่งทีแล้วกัน
ครับ
อ๋อนี่คือเป็นน้ำประปาที่ดื่มได้เลยครับโอ้แจ๋วเลยฮะ
ที่ดื่มได้เลยครับ ของทางเทศบาล
ของดีเมืองนครสวรรค์อีกหนึ่งอย่างแต่เห็นว่ามีของดีด้วยเป็นอาหาร
นคร ครับ ครับเป็นลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลากายป่ะฮะ
ใช่ครับเราต้องไปทานด้วยกัน
ได้ครับผมยินดีมากครับไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินอร่อยๆ
ตอนเที่ยง ครับ ครับครับ
ของขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งอย่าง
ครับครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์สวยชิคเหมือนกับต่างประเทศเลยไหมครับเพื่อนๆเที่ยวเมืองไทยไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศแล้วครับเอาละฮะไปหาของอร่อยประจำจังหวัดกันดีกว่าถ้ามานครสวรรค์ไม่ได้ทานลูกชิ้นปลากายถือว่าพลาดอย่างแรงเลยครับ ไม่รอกล้องแล้วทุกคนก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วผมก็ต้องรีบกินเลยนี่เส้นเล็ก signature เส้นเล็กลูกชิ้นปลาหรือจะเรียกว่าเส้นเล็กลูกชิ้นหัวนมหรือจะเรียกว่าเส้นเล็กลูกชิ้นบัวลอยก็ได้ อร่อยมากเลยอะ เส้นดีน้ำซุปหวานหอมกลมกล่อม แล้วก็ลูกชิ้นแบบเนี้ย ต้องแบบนี้ว่ะ โอ้โห ลองมาครับจะไม่ผิดหวังครับอีกหนึ่งร้านในนครสวรรค์นายตีลูกชิ้นปลากรายครับ เอาละครับเพื่อนๆอิ่มท้องกันแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สวยแปลกตาที่ชื่อว่าพาสารสถาปัตยกรรมสุดล้ำอย่างกับหลุดมาจากหนังไซไฟอยู่ตรงชุมชนต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาไปกันครับ ถึงแล้วครับพาสารอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาความภาคภูมิใจใหม่ของชาวปากน้ำโพกับอาคารรูปทรงโค้งสวยงามร่วมสมัยและดูพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำที่บ่งบอกถึงการเชื่อมโยงของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่หลากหลายตลอดลุ่มแม่น้ำสายหลักแห่งนี้ไปเดินเที่ยวชมกันครับ สวยมากๆครับและที่นี่คือภาสารครับอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมฝั่งซ้ายมือผมนี่ก็คือแม่น้ำปิงวังครับฝั่งขวามือผมคือแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านครับประจบรวมตัวกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังนี้กิโลเมตรที่ศูนย์ของแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่นี่นะครับ สวยมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูสักครั้งมาลองสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่นะครับแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยภาสารครับผม ผมว่าใครๆที่เห็นภาสารก็ต้องตะลึงกับสิ่งก่อสร้างรูปทรงเรียวยาวขนาดใหญ่พาดลอยขึ้นคล้ายสะพานด้านนอกอาคารห่อหุ้มด้วยเหล็กและทองแดงดูแล้วเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟกันเลยนะครับภาสารตั้งอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีแม่น้ำสองสีปิงวังและยมน่านมาบรรจบกันพอดีตัวสถาปัตยกรรมมีการจัดแสดงให้ความรู้เรื่องน้ำส่วนพื้นที่รอบๆก็เป็นลานสาธารณะให้ชาวนครสวรรค์และนักท่องเที่ยวที่ผ่านเมืองนี้ได้แวะเวียนมาเที่ยวชมทำความรู้จักกว่าจะได้มาเป็นแลนด์มาร์กอย่างที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับภาสารผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันมากว่า 12 ปียิ่งไปกว่านั้นตลอด 12 ปีคนนครสวรรค์กันเองนี่แหละครับเป็นทั้งผู้ผลักดันและผู้ลงมือทำให้มันสำเร็จขึ้นมาได้ ภาสารเปิดให้เข้าชมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายจอดรถก็ฟรีโดยสามารถจอดรถได้ที่ริมแม่น้ำแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับจะได้ชมแสงพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆสำหรับใครที่จะขึ้นเหนือหรือผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์อย่าลืมแวะเข้ามาที่สะพานภาสารไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับถ้าได้ลองมาสักครั้งรับรองได้รูปกลับบ้านแน่นอนครับผม เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขมากๆครับในการมาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเอาจริงๆผมก็มีโอกาสได้มาเที่ยวนครสวรรค์หลายๆครั้งแล้วเหมือนกันนะครับแต่ครั้งนี้ก็ได้มา ในหลายๆที่ที่ไม่เคยได้มาเหมือนกัน รู้สึกอินไปกับสถานที่ต่างๆอย่าง หอคอยเนาะเป็นหอชมวิวเมืองนครสวรรค์นะครับแล้วก็ได้ไปกินได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรเงี้ยแล้วมาจบที่ภาสารตรงนี้นะครับผม ด้านล่างเขาก็จะมีนิทรรศการที่คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่อดีตการจนมาถึงปัจจุบันเราได้ซึมซับบรรยากาศแบบนี้นะครับคนในชุมชน เรารู้สึกถึงความแบบ อบอุ่นของจังหวัดนครสวรรค์จริงๆ ถ้ามีโอกาสนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองมาท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นมาท่องเที่ยวในแบบของฉบับตัวเองนะครับได้ลองมาสักครั้งที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วคุณจะไม่ผิดหวังจริงๆกับเมืองแห่งนี้กับจังหวัดแห่งนี้นครสวรรค์บ้านเรานะครับสนุกมากๆลองมาดูครับผมสำหรับ Joy's Day สัปดาห์หน้านะครับเทปจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรติดตามกันให้ดีนะครับทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางช่องททบ 5วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ การเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ของผมในครั้งนี้ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับเราผ่านนครสวรรค์บ่อยระหว่างทางขึ้นไปภาคเหนือเหมือนเป็นชุมทางสำหรับนักเดินทางที่ไม่มีวันเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีมีสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมีสถานที่บำบัดน้ำเสียที่ถูกดูแลและบริหารจัดการอย่างดีจนสามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟได้และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยนะครับผมเชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยวภายในประเทศเรานั้นสวยงามไม่แพ้กับต่างประเทศเลยครับอยากให้ทุกคนได้มีเวลาออกเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางหรือในแบบที่ตัวเองชอบเก็บเกี่ยวประสบการณ์เติมไฟให้กับชีวิตของเรานะครับและอย่าลืมติดตามรายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางออกอากาศทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางช่องททบ.5 แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย รองอาจารย์ครับผม ขอสั่งกาแฟ1แก้ว อาจารย์อย่าแผ่วอาจารย์อย่าแผ่วอย่าแผ่ว อาจารย์ดังๆดังๆแรงๆ ข้าน้อยคารวะครับ คุณลุงสวัสดีครับ นี่คือ ร้าน กาแฟกำลังภายใน มาอุดหนุนคุณลุงกันได้ครับขายตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับคุณลุง จนถึงกี่โมงครับ4 ทุ่มครับ มาอุดหนุนกันได้ กาแฟกำลังภายในของดีที่นครสวรรค์ครับผม เอากาแฟร้อนนะครับไม่เอากาแฟเย็นนะ ผมหยอก กาแฟเย็นกาแฟเย็น
กาแฟเย็นหมดแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นร้อนใช่ไหมครับ
อันนี้กาแฟค่ำครับ
อันนี้ ใครอยากมาลองนะมาลองได้นะครับที่ หน้าธนาคารกรุงไทยไปรษณีย์นครสวรรค์ ลองแวะมา หาคุณลุงได้นะครับตอนเช้าอยู่หลังโรงเรียนวิสุทธ์ หลังจากนั้น5 โมงเย็นมาอยู่ตรงนี้คารวะครับท่านครับ รับกำลังภายในมา ผมชิมได้เลยนะครับขอบคุณครับ นี่นะฮะ กลายเป็นว่าไม่หวานนะ ไม่ได้หวานอย่างที่คิดนะครับคือมัน อร่อยลองมาชิมดูครับกาแฟกำลังภายในนครสวรรค์หน้าไปรษณีย์